สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาช่องเบอร์รี่ชิสมา ทำไมเบอร์รี่ไม่รีวิวคลิปนานแล้วเพราะว่าเบอร์รี่เจ็บแขนนะคะ วันนี้นะคะเบอร์รี่ไปเจอขนมที่เซเว่นทุกคนอาจจะเห็นเป็นกล่องแดงๆใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คือ เป็นขนมโค้กนะคะ นี่มีความเป็นจริงเยอะมากนี่ แต่อันนี้มันไม่ค่อยเหมือนเนาะอืม นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ เขาก็จะมีเขียนจุดหมายอะไรก็ไม่รู้ มาจากฝรั่งเศสอะไรไม่รู้ อ่านไม่ออกเหมือนกัน นี่ทุกคนเหมือนจริงมาก มาเราจะมาแกะกิน
จริงจังเมียนนี่
เดี๋ยวเซเว่น อุ๊ย
กินข้าวหยองยังเครื่องเคียง
เป็นแบบนี้เลยอะ เดี๋ยวไปใส่น้ำเล่นด้วย
มันบ่สูง
เฮ้ยเป็นเม็ดสีแดงค่ะ
มันเป็นสิ่งโกหกตัวนั้น
แปลว่าซิงค์นีออนบ่
แข็ง
อืม
จริงตัวนี้มันแข็ง
อร่อยนะเมื่อกี้ละลายในปากเลย
ซิงค์อันเก่าน่ะ
เพราะมันจะไปสร้างจะเหลืออะไรแล้วเนาะ ไม่ใช่
นี่แบบอร่อยมาก
เอาซิงค์มานี่
หืม
เอาไว้อีแนนมานั่นน่ะ
เปรี้ยวจ๊าด
อืม
ดูราคา
ก็ย้อนไปพูดนะ
อร่อย นี่นะ
ยังหน่อยนึง
มันเป็นเม็ดแบบนี้
อันที่จังคือเป็นสมันใจเลยอันนั้นยัดเท่าเด็กกันยังบ่พอทิ้ง
เกิน เกิน
เอ้ยพอดีเลย ที่หาหน่อยเดียว
พอดีก็เอาให้
อืม แบบ เคี้ยวเอามันจะเปรี้ยวๆค่ะ แบบหนาวเลย
หอมดอกมะลิ ลอยเป็นมาลัย